ใกล้จะสองล้าน sub แล้วนะคะ อย่าลืมกด subscribe นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ดูคลิปกันใหม่ๆได้อย่างต่อเนื่องนะคะ และตอนนี้เราก็มีเพจใน Facebook ด้วยนะคะ เข้าไปติดตามกันได้ด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
แม่จ๋า
สวยไม่ไหวไม่ไหวไม่หวัดไม่ไหว นี่คือเตียงแม่ และเตียงเด็กๆ คือเตรียมดี แล้วนี่คือครั้งแรกในชีวิตที่เคยเจอห้องแบบที่มี สระอยู่ในห้องนอนเลย และเป็นน้ำอุ่น ไม่มีคลอรีน อันนี้เป็น Pool Access นะคะ เป็นวิลล่ามีทั้งหมด สิบสาม ห้อง ก็คือคุณสามารถลงเล่นน้ำได้เลย มีบาร์อยู่หน้าบ้านซึ่งปิด เราไม่ติดอยู่แล้วฮัลโหลเพื่อนบ้าน
โดดเลยเปล่า
บ้านเธอเป็นยังไงบ้างอะ
ก็ดีครับดีครับ
เป็นสองชั้นเหรอ
เป็นบ้านชั้นเดียวแต่ว่ามีสระว่ายน้ำ
หลายๆคนคงอยากรู้แล้วว่า เอ๊ะ คุณแพท ณปภาเธออยู่ที่ไหน ที่นี่คือลามิเนราพูลวิลล่าพัทยาค่ะลงหนองปลือ
พูลวิลล่า ลงมอเตอร์เวย์ ใช่
มอเตอร์เวย์
หนองปลือทำหน้าไงคะ
ลงหนอง
จ้ะ
ใครอยากได้ความเป็นส่วนตัวคุณมันเหมาะมาก
อืม
ถ้าคุณไม่อยากจะมาเล่นน้ำกับชาวบ้าน
ใช่
คุณก็เล่นวนไปอยู่ในห้อง
ที่เนี้ย family ดีมาก
อ่ะแม่ถามก่อนหนูชอบที่นี่ไหม
อืม
ตอบทุกคนสิ
จ้า
ชอบแค่ไหน
ชอบสูงสูง
ชอบสูงๆเลย คือถ่ายได้ทุกมุมจริงๆ คือ I love ที่นี่แบบไม่ไหวแล้ว ถ้าใครมาที่นี่นะคะ แนะนำพกมาสักแบบ สิบ ชุดเป็นอย่างต่ำ สิบ ชุดนี่คือ สาม วันนะ ไม่พอจริงๆ เพราะว่าเดินไปตรงไหนคือถ่ายได้ตั้งแต่หน้าบ้านทุกอย่างจริงสวยจริงๆคุณ เด็กๆ love เลยไหมลูก
อุ้ยชอบมากครับไปเก็บเลย
อุ๊ยเซ็นเซอร์เจียวด้วยนะ เซ็นเซอร์เจียวด้วย
เห็นว่าถอดลงล่าง
ได้เซ็นเซอร์เจียวด้วย
แม่จ๋า
แล้วเขาจัดให้หรอ
ใช่
ถามจริง
เขาจัดเราไม่ได้จัด
โอ้ยน่ารัก ใครเลือกสีอ่ะ ว้าย อันนี้เลสได้เห็นหรือยังอ่ะ โอ้ยเธอ เลสได้เห็นหรือยังอ่ะ ว้าย โอ้ยมี backdrop ด้วยเหรอ
พี่แพทอยู่ไหน
ทุกคนครับ Happy birthday
โอ้ยทำดีๆไหว้ดีๆ เดินมาใหม่ไม่ไม่ต้องเขินไปเดินมาใหม่
เร็วทำเร็ว
เออนี่ นี่
มัน simple ให้หลานดู
กราบแม่กราบแม่เร็วกราบแม่กราบตรงตักแม่ ก้มสวยๆกราบหนึ่งสอง
คราวที่แล้วเราเคยพาเด็กๆไปภูเก็ตเนอะแล้วก็แบบเป็นคนจัดทุกอย่างให้
เอาความจริงเอาความจริง
ครั้งนี้เขาจัดให้ใหญ่กว่าครั้งนั้นอีกขอบคุณมากจริงใหญ่ใหญ่กว่าจริงอันนี้เราดูจาก คราวที่แล้วที่เราไปจะได้ว่าข้างในเดินอย่างนี้ไม่ได้นะ
เดินไม่ได้ครับ
เดินอย่างนี้ไม่ได้
แอร์เย็นมากพี่แพรข้างในคือโอเค
เก่งมากทุกคน
ไหนบอกกล้องนี้ว่าเกิดอะไรขึ้น หนูโดนอะไร บอกกล้องว่าหนูโดนอะไรครับโดนอะไรที่ขา
เฮ้ยแดดตรงมึงหินสูงนะ
ไอ้ยังไม่ลำมันไม่หมุนแล้ววะ
แล้วเปลือกแล้วไม่เอาไปทิ้ง
คนข้างบนฝั่งล่ะคะ
อุ้ยแต่ละว่ายน้ำเก่งเลยล่ะค่ะ ไปเรียกตัวอื่นมาด้วยดิ
เอาไป ว่ายน้ำอ่ะเอากล้วยอ่ะ
มันฉลาดมากเลยอ่ะ
ป้าไอ้จ้ามีลูกด้วย มีลูกอยู่ที่หลังด้วยดูดิ เออมันดำน้ำ
เฮ้ยมันดำน้ำ
มันดำน้ำ
แม่จ๋า
นี่ทุกคนกราบสกราบขอบคุณก่อน หนึ่งสองสามขอบคุณ
ขอบคุณคร
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ับ
Ocean Escape
ครับ
ถ้าไม่มีเขาวันนี้ก็จะไม่มีวันพรุ่งนี้
ก็จะ
ถูกต้อง
อะไรอะบอกเลยว่า โอ้โห ใครที่แบบว่าอยากมาทริปนะ อันนี้ถือว่าเป็นอีก choice หนึ่งนะน้องเอ๋ย
ตอบโจทย์
ตอบโจทย์แล้วออกมากิจกรรมเยอะมาก
ถูกต้องที่สำคัญเขาดูแลดีมาก
อันนี้คือครั้งแรกในชีวิตเหมือนกันที่แบบเรือ ก็มี โอ้โห มีทั้ง paddle board
อืม
มีเรือคายักคานู
ครับ
คาที่คา
คาลูคาลิ
เฮ้ยที่สำคัญมีสระเด็กอะถ้าเกิดหนูกลัว
ต้อง
หนูไม่อยากจะลงทะเล หนูเล่นสระเลย
เล่นอยู่บริเวณเรือตรงนี้เลย
โอ้ very good very well อืม
อร่อยเนอะพี่แพท
ขอบคุณค่ะ I love you นะ
Happy birthday to you Happy birthday to you อ่ะอ่ะเปิดตา
น้องโลมาเหรอ คุณโบ๊ทจัดให้เหรอ
ใช่ของทางเรือ
เรือให้เหรอ โอ้ยขอบคุณค่ะ โอ้ยขอบคุณค่ะ เอ๋ยบอกคุณโบ๊ทขอบคุณด้วยนะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ยืนสิยืนหน่อยจ้า
โอ้ยอะไรเนี่ย โอ้ยปล่อยมือค่ะ
เอาพี่ไปตีเขาได้ยังไงล่ะ
ไม่ไม่ไม่ดอกไม้มันในนี่เดี๋ยวมันหลุดค่ะ
แม่จ๋า
อันนี้เป็นบ้านแบบไหนนะคะ
อันนี้เป็นสามห้องนอนค่ะ
อันนี้เป็นสามห้องนอน ซึ่งจะต่างจากที่เราอยู่เนาะ
ใช่
ที่เราอยู่ก็คือเปิดออกมาแล้วก็เป็นสระรวมแต่ในห้อง
ห้องเดียว ฝารวม อืม
ก็มีสระแต่จะเล็กกว่านี้
ใช
ถูกไหมเอาไว้แบบตีขาเล่นแบบใดๆ
่
แต่อันนี้สำหรับมาแบบเป็นเพื่อนฝูงครอบครัวใหญ่สามอ่ะประมาณสามครอบครัวอยู่เลย ส่วนอันนี้ก็จะเป็นห้องลูกหลานกายห้องลูกหลาน ห้องลูกหลานก็อ้างสองเตียง แต่ทุกห้องคอนเซ็ปต์ของที่ลามิเนล่าเนี่ยค่ะ ก็คือทุกห้องจะต้องเปิดมาแล้วสามารถกระโดดลงน้ำได้เลย
โอ้ แบบนี้ดูเด็ก
ห้องลูกหลานอีกเช่นกัน ลูกหลานเป็นแบบเตียงใหญ่อย่างนี้ ห้องลูกหลาน ห้องใหญ่หมด แล้วเวลาทานข้าวก็ไปรวมกันตรงกลางได้ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย อยู่ได้กันประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แม็กซิมัมคือแปดคน
ๆใช่
หกเก้าร้อยหารแปดหมื่นหกพัน
คนละสองพันตกคนละสองพัน
ฮะ หรอ
อันนี้คือรวมอาหารเช้าด้วย นี่
เหมือนเดิมคอนเซ็ปต์คือเปิดออกไปแล้วก็โดดลงน้ำได้เลยและห้องนี้ก็ข้างในอ่ะ มีอ่างด้วยมีอ่างวางน้ำเนิ้มใดๆแท็บเล็ตตอบโจทย์เราทุกอย่าง
จริง
อุปกรณ์ที่คุณเห็นน่ะเราไม่ได้เตรียมมาเองแต่ที่นี่เขาเตรียมให้อันนี้เพชรก็ไม่ได้เตรียมนะไอเซ็ตมิกกี้เมาส์อะไรเนี่ยที่นี่เตรียมหมดทุกอย่างแค่แจ้งเขาว่ามีเด็กมาด้วย
อืม อืม
โอ้โหต้องบอกว่าทริปนี้ดีมากๆน้องเอ๋ยขอบคุณทีมงานทุกคนเลยนะคะที่จัดสรรให้จะบอกว่าที่นี่คือ
มาก ใช่
perfect มากนะคะลามิเนล่าถามเจ้าของมาแล้วว่ามันแปลว่าอะไรเขาบอกว่าเป็นเหมือนเหมืองเพชรเหมืองพลอยมีความสุขอ่ะเออแล้วก็แบบดื่มด่ำ
อืม แปลว่า อาดื่มด่ำ ความหรูหรา
ซึ่งจะบอกเลยว่าเขามีให้เลือกเยอะมากถ้าสมมติว่าใครมาเป็นครอบครัวอย่างที่พาไปดูตอนนั้นน่ะอยู่ได้แปดคนน่ะมีสามห้องนอนแล้วก็เปิดไม่ว่าจากจะห้องไหนก็คือกระโดดลงน้ำได้เลยเป็นสายแบบว่าเอ้ยไปกันเยอะ
ใช่ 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 กระโดดลงสระได้เลย อ๋อ
ไปกันเยอะแนะนำเหมือนที่เราอยู่
แบบเรา ใช
แบบเราที่เป็นสระใหญ่แบบนั้นเลย
่ ใช่เปิดห้องใครห้องมันล้อมรอบ
แล้วมีบาร์
อืม
ส่วนตัวที่เราไปห้องเดียวแล้วบางทีจะไม่อยากไปเจอคนอื่นอย่างเงี้ย
อา
ก็เล่นสระในห้องก็เล่นสระในห้องไปก็ได้หรือจะเป็นแบบที่เราก็ได้นะซึ่งที่เนี่ยเพิ่งเปิดบอกเลยว่าทุกอย่างดีมากอาหารอร่อยมากเขาก็มีโซนสวนน้ำ
ก็เป็นไพรเวต อืม อืม
ซึ่งเอ๋ยก็ลงเล่นกับน้องๆแล้วสนุกมากสไลเดอร์คือ very good
สนุกมาก เด็ก สนุก ผู้ใหญ่ก็สนุก มาก
อีกหนึ่งที่ที่ต้องขอบคุณเลยก็คือ
อืม
Ocean Escape
ใช่
เรือดีมาก I love มากขอบคุณน้องๆทุกคนฝากขอบคุณทุกคนด้วยนะคะน้องๆที่อยู่ในทีมทุกคนพี่แพท
ดีมาก อืม
happy มาก
ขอบคุณมากครับผม ขอบคุณครับ อ๋อเขาเป็นแดนเซอร์ก่อนเป็นแดนเซอร์ก่อนอ๋อ ชา ขอบคุณมากครับ ขอให้ร่ำรวยนะคุณแม่นะครับคุณแม่อายุเท่าไหร่ปีนี้ครับ
ไม่ต้องถาม
อ๋อ